ขี่จักรยานกันค่ะ
ปั่นจักรยานจ้าพี่น้อง
ปั่นจักรยานออกกำลังกาย
แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มสิพาพี่น้องมาปั่นจักรยานเล่นจ้า
ลูกสาวหลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาสาลีงามค่ะ
เนาะมื้อนี้งามงาม ยายติ๋มสิพาพี่น้องมาชมวิวจ้า ชมข้าวสาลีนะคะ ดูสวยสวย
โอ้ยลมมันพัดงาม
เศร้าเมื่อย <laughs> ปั่นจักรยานเมื่อย
<laughs> สามีก็ยืนเป่า
ทางพุ่นยังมาทันเป็นดอกได้ทางพุ่น
อ๋อ อันนั้นก็แมน
ตอนนี้มันกำลังเริ่มเป็นดอกแล้วนะ พี่น้องเห็นว่าเขาสาลีงามงาม
จ้ะ เบิ่งโอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นี่หมองมันสิมี หมองมันสิมีผักอันบุงฝรั่งเฮานี่ ฮะอ้างเว้าเพิ่นน่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่บรรยากาศดีดีเบิ่งห้วยพี่น้องห้วย ห้วย <laughs> ห้วยหนองคลองบึง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
ที่หลอมแมนหมดเลย สุดยอด อ้าวบรรยากาศดีค่ะจ้ะ แซงก่อนจ้าพี่ติ๋ม
เอาเลย ให้บาลา
<laughs> ริชาร์ด
Oh,
<laughs> ไอแซง
we're racing, eh?
<laughs> จักรยานกันค่ะ
ปั่นจักรยานจ้าพี่น้อง
ปั่นจักรยานออกกำลังกาย
พี่น้องมาจ้ามาเก็บผักติ้วนำยายติ๋ม ปั่นจักรยานเล่นมาเห็นดงผักติ้ว
อือฮึ
ว่ามาเบิ่งอัน ผักอัน บุ้งฝรั่งแต่ยังบ่เห็นพี่น้องเห็นผักติ้วก็เลยเก็บผักติ้วจ้า อ่อนๆเลยได้นี่พี่น้องหักเปาะๆนี่
สมแห้ง
มึงเนี่ย เปาะเปาะ
ว้าว
เนี่ย เราจะเอาไปต้มเราจะเอาไปต้ม
นี่อ่อนๆ ต้มใส่พวงไข่อ่อนมื้อนี้แหละ
พวงไข่มื้อนี้ละ
ต้มส้มแซ่บๆเลย
งามพี่น้องงาม
งามคักอ่ะไปต่อบัดนี้
ปลาเฮา พี่น้องยายติ๋มเจอกระเทียมโทนจ้า บ่แม่นกระเทียมใบใหญ่ด้วยจ้าอันนี้อ้าย พี่เห็นดอกมันแม่แขกพี่ก็เลยว่า
อือฮึ
จุ้ยวันนี้โชคดีมากเลยนะคะ
หลายสั้นละเด้อนี่
เจอทั้งผักติ้วแล้วก็กระเทียมโทนนะคะดึงสิน้อง ดึงดูสิ
หัวมันจะเป็นจังไดเนาะ หัวคือว่าคืน
หัวบืน <laughs> นี่พี่น้อง อ้าย นี่นะคะกระเทียมป่ากระเทียมโทนนะคะ
ดอกคนละแบบกับกระเทียมป่าเนาะ
กระเทียมป่ามันจะเป็นดอกขาวๆ
อืม
เป็นจุ่มพุนะจุ่มหนึ่ง
อือฮึ
ป้าดพี่น้อง ดูสิคะ
เนาะ
เอาแน่ต้นนั้นนั่นต้นนั้น เอาไปม้วนใส่ <laughs> ไปม้วนใส่ตำบักหุ่งเฮา
เนาะกินกับตำบักหุ่งเลยนี่
จะตำอยู่นะบักหุ่งวันนี้นะ
ตำเนาะ
พี่น้องเอ้ยหอมหอม กระเทียมเฮาคักๆนี่แหละ ปาด จำไว้ด้วยแขกเฮาปลานี่นะ
อือฮึ มาดึงละเด้อ แต่บ่ได้หัก
ผสมอ่อนๆนี่
อ่อนหมดได้นี่
อ่อนๆ
นี่ละกินกับส้มตำ
ปาด ดึงมา
ปลาลาบอีกแล้วจ้ะ <laughs> ลูกสาวหลาก็ยายติ๋มไปใส่ในปลาลาบมา
ปาดทีเดียว ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอกระเทียมนะนะ
อือฮึ อันนี้บ่แม่นกระเทียมปลาเด้อจ้ะ กระเทียมหยังอันนี้
กระเทียมปลาล่ะ
ฮะ
แต่ว่ามันบ่แม่นใบใหญ่ชนิดใบเล็กเรียวนะคะ มันจะเหมือนกระเทียมโทนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
แถวเยอรมันมีหลายอันนี้
นี่ แม่นบ่ เทียมโทนนะคะ
ครับ
หรือว่าซำนี่ม่วนใส่ส้มตำเลิศค่ะ บ่อยากพลาดค่ะ
มันไงอ่อนๆเลย ถูกจุ่มหนึ่ง เอาอยู่บ่เอากำเดียวพอไปยัง
กำเดียวพอกินกับส้มตำ
กระเทียมโทนกระเทียมป่ายายติ๋มเห็นยายติ๋มกรี๊ดเลยจ้ะ โอ้คักแน่คักแน่ วันนี้คุ้มค่าเลยนะคะมา ได้ทั้งผักติ้วฝรั่งได้ทั้งกระเทียมป่า กระเทียมป่าไม่ใช่ใบใหญ่แต่มันจะเป็นใบคือกระเทียมเฮ้าแหละพี่น้อง ยายติ๋มก็อธิบายบ่ถูกปาด อ่อนๆได้นี่พี่น้อง
ไปม่วนใส่ส้มตำ
จะไปม่วนใส่ส้มตำมื้อนี้สิพากันตำบักหุ่งกินกับลูกสาวหลาจ้า พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกบ่จ้า อันนี้น้ำตกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เห็นกระเทียมแล้วกรีดปลาแตกโอ้ยอันซอน พี่น้องเจอกระเทียมป่าบ่พอมาเจออัน หอมป่าจ้ะพี่น้องมึงไง กำลังเกิดเลยจ้ะ พะนะ หอมป่านะคะ อันนี้ ใช่นะพี่น้องบางคนเอิ่นใช่
อือฮึ
หอมป่าด้วยจ้ะเด้อหอมป่า
ผักแป้น
เหมือนกับผักแป้นนะคะ
ตำส้มผักคือสิแซ่บ
ปาด เนาะ มึงไงพี่น้อง หอมป่าด้วยจ้ะเด้อหอมป่า
ลองไปม่วนใส่กับส้มตำ
นะพี่น้อง หอมป่าจ้าใช่จ้าใช่บางไง ไปม้วนกับส้มตำอร่อยอร่อยนะคะนี่ต้นไงมันพี่น้อง ต้นไงมัน ปาดอ่อนได้นี่
อ่อนบ่
นี่หอมป่าจ้ะพี่น้องหอมป่า อยู่ข้างคลองน้ำนะคะ
<laughs> จริงเหรอ
ดีใจพี่น้องดีใจเจอหอมป่าเจอกระเทียมป่า กระเทียมแบบเหมือนกระเทียมโทนนะ ดีใจแห้งหลายโอ้ย ดีใจได้ผัก ติ๋วป่านี่ละพี่น้องไอ้ผักติ๋วฝรั่งนี่ละ
Chives.
อือฮึใช่
Yeah?
and garlic หอมป่านะคะ ยายติ๋มเคยเห็นแต่หม่องอื่นเขาเจ้าลงหนะบ่เคยเห็นบัดที่นี่ยายติ๋มมาเห็นพี่น้อง บางแน่แมนเบ็ดเลยได้อค่ะ ใช่หมดเลยนะคะอันนั้นน่ะเขียวๆเขียวๆน่ะ
เนี่ยน้อยๆอ่อน
สูงๆนะ พี่น้องอ่อนๆแอนๆแมนหมดเลย ตรงนี้ หอมป่ายายติ๋มเก็บเอากำหนึ่งจ้ะ ลูกสาวหลากะสะอ่อน
ลูกสาวหลานนั่งสะออนนั่งรูปนั่งค่ำอยู่จ้ะ เกิดแซมอยู่ในกฐินฝรั่งไหมจ๊ะนี่แม่
มึงไง
เอาจักหน่อยเนาะ
เอาเลย
หนูว่ามันคือสีจะอ่อนๆนี่แม่อุ้ยอ่อนแห้ง
อ่อนๆหน่อย
เนี่ยคือสิม่วนแซ่บ
ก็ตำบักหุ่งเฮา
กำตำบักหุ่งนี่ละ กลับไปนี่ละ
ใช่ปลูกก็ใช่ปลา
เซ็ตโจรริมปลาละเมาะ
เปาะบางแน่มันบ่ได้แก่เลยพี่น้องเอ้ยฮะ ปลาลาบอีกแล้ว
เต็ม ดึงดึงดึง
<laughs> โอ้ยเนาะ
หอมปลาจ้ะพี่น้องเบิ่ง
เมื่อนี้โชคดีได้ทั้งกระเทียมได้ทั้งหอมได้ทั้งผักติ๋วฝรั่งพี่น้องเอ้ย
ปลาลาบ
งาม
ซ้อน
<laughs>
แล้วก็ยายติ๋ม
โอ้ยน่ะจุ่มหนึ่งฮะ
จักหน่อยเนาะ
เอา
หอมปลาจ้ะพี่น้อง
เก็บเก็บ
มื้อนี้โชคดี ได้ทั้งผักติ๋วทั้งหอมปลา
เออ
อ่อนๆจ้ะนี่
นอนเกือกขี่ม้าก็สิคักเลยนี่
<laughs> เอาไปห่าวม่วนใส่ตำบักหุ่งอุ้ยสุดยอดเลยนี่จ้ะ
เนาะ
อ่อนๆนี่ค่ะ
เบิ่งแหน่
เข้าป่ามันก็ดีจังสิจ้ะได้แต่ของป่ากินบ่อึดแต่แนวกิน
เห็น
ดูท่า <laughs> งามเลยจ้ะ
ลงทุนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องเห็น
อยากให้พี่น้องได้เห็น
นอนเกือกนอนกิ่งเอา
นี่เบิ่งพี่ติ๋มเพิ่นนอนเกือกเอาเบิ่งจ้ะนี่เบิ่งคักอยู่นอนเกียกนอนกิ่มอยากให้พี่น้องได้เห็นหนึ่ง
อยากให้พี่น้องได้เห็นนั่นรูปสวยๆงามๆพี่น้อง
อ่าฮะ
จักว่านอนเกือกขี้หมาก็บ่จัก
ขี่ม้าคือสิคักเนาะพูนข้างหลังพูนแม่นหมดได้จ้ะพูน
สะออนพี่น้องยายติ๋มสะออนมึง
สั้นสักหลากอยู่จ้ะ
ผู้
อือฮึเฮาบ่เอาหลายจ้ะ
บ่เอาหลายได้สองกำ
ได้สองกำเอาลูกคืน
สะออนพี่น้องสะออนโอ้ยเนาะ ไป พี่น้องลูกสาวหล่ากับยายติ๋มพากันเก็บผักติ้วได้แล้ว ยายติ๋มกับสิเมื่อด้วยจ้าบัดที่นี้อันปั่นจักรยานเมื่ออีกจ้า ปั่นกลับแล้วก็ปั่นมาแล้วก็ปั่นกลับนะคะ ป้าไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกันค่ะ
เต็มถุงเลยจ้ะพี่น้องเฮากลับแล้วจ้า
ผักเฮาเต็มถุงเลยพี่น้องให้ลูกสาวหล่าถือจ้าไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
พี่น้องผักติ้วฝรั่งยายติ๋มกับลูกสาวหล่าพากันไปปั่นจักรยาน กับแฟนยายติ๋มเห็นดงผักติ้วจ้า ดงผักติ้วพากันกรี๊ดอย่างไงเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพาอันสิพากันไปเอาอัน ผักบุ้งฝรั่งแต่บ่เห็นผักบุ้งฝรั่งเห็นผักติ้วแทนก็เลยกรี๊ดนะนี่ เก็บมาซ้ำนี่พี่น้องเอามาบ่ไหวพากันปั่นจักรยานมันเมื่อย <laughs> ฮ้อนแดดก็ฮ้อนก็เลยเอาซ้ำนี่พี่น้อง นี่ อันกระเทียมป่าอันป่าแท้ๆเลยอันนี้ ป่าแบบป่าโทนเฮานี่แบบกระเทียมโทนเฮานะ ใบน้อยๆนี่ งามบ่จ้า แล้วก็ใช่นะคะหอมป่าจ้าหอมป่า อันนี้หอมป่านะคะ อันกระเทียมอันนี้หอมป่า โชคดีมากเลยวันนี้ได้3 อย่าง ก็นั่งแย่งแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs> นั่งแย่งผักติ้ว
สมเป็นตาหนายพี่น้องเอ้ยสมคักสมแน่ เห็นหอมนึกว่ามันหญ้าที่แรกนะพี่น้องยายติ๋มก็เลยเอามือไปเซาเบิ่งแบบนี้นะเซาเบิ่งมันละอ่อนๆเอ้า กินผักหอมมันละขึ้น กินผักหอมมันขึ้นมาใส่จมูกก็เลยเด็ดดมเบิ่งนะก็เลยว่าเอ้าใช่ตัวนี้ว่ะ <laughs> ถุงปิว
ถุงปิว
เยี่ยว บางคนก็สิบ่เชื่อว่าเป็นผักติ๋วเดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งอีกรอบเด้อจ้า
อ่ะ อืม
อีกรอบ บ่ต้องล้างแล้วกินโลดขี้ฝุ่นขี้เหงื่อก็กินโลดมันสิเป็นยา
สมอำลำ
สม อย่าว่าอำลำเนอะ
<laughs> สมพี่
สมแห้ง
สมจนเจ็บกรามปวดกราม
โอ้ สมปานกินมะขามพี่น้อง
อืม
กินมะขามอ่อน ใบสมลมไปจังซั่น คือกันกับใบสมลม
แซ่บ
สม
<laughs>
กินอยู่ป่าคือผสมปานนี้วะ
สม
แบบ สม ดึงเอาหอดหญ้าบ่นี่บ่แม่นเนาะ
อืม
อ๋อผักกระถินฝรั่ง
เนาะกระถินฝรั่งหนูเก็บ
ลูกสาวหลาเพิ่นเก็บกระถินฝรั่ง
เออ ได้สี่ชนิดพุ่นตัวมื้อนี้
เข็ดแข้ว
พี่น้องต้มพวงไข่ใส่ผักติ้วที่เฮาไปเก็บมากระแสบโนพ่อยายติ๋มจ้า มาเบิ้งนี่เป็นตาแสบคัก ว้าวสมอำลำลูกสาวหลาซิมแล้วก็หิวข้าว นี่จ้ามากินนำกันจ้า ผักติ้วที่เฮาไปเก็บมา มีเลือดไก่นำจ้านี่ว้าวเป็นตาแสบ ซิม โอ้ยสมแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยมากินน้ำลูกสาวหลากับยายติ๋มเด้อนี่ ปาดปาด ต้มพวงไข่ มาจากไปกินน้ำกัน